วันนี้นะครับสวัสดี เพจวิจารณ์ยับนะครับผมตัวเยี่ยมเมืองตอนนี้อยู่กับแจ็ค มาบข่านะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ต้องเน้นไปทางเพจนู้นเพจใหญ่ก่อนไปคุยเพจนู้น
ใน วิธีการจับฉลากรายการมาบข่า
เดี๋ยวเอาลงยัง ช้าจังวะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
ว่าไง ฮัลโหล
เรายังไม่ออกเลยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอ <coughs> คนเข้ามานะ ได้ยินเสียงไหม
สวัสดีครับอิจันสวัสดีคุณแม่ผมด้วย สวัสดีคุณเพชรต้นอ้อนะครับ สวัสดีคุณเลิฟโลมาอ้าวเดี๋ยวก่อนจะเข้าในเพจของคุณแจ็คนะ ใครที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์นะสำหรับเพจวิจารณ์ยับวันนี้ผมมีเสื้อสวยๆนะครับจากนิสคิว นะครับ แจกนะครับแต่ว่า เราจะพิเศษก็คือ ลูกค้าที่อยู่ในมาบข่านุกเกอร์นะครับก็มีสิทธิ์ร่วมสนุกนะครับ นะครับเป็นเสื้อ 2XL นะครับ
ก็ดูแต่ละคนดิ
<laughs>
ดูแต่ละคนดิ
นะครับก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวจะแจกเสื้อนะครับสำหรับเพจวิจารณ์ยับจากนิสคิวนะครับ สีม่วงนะครับพ่อไม้แม่ไม้นะเอาไป นะครับ แจกในข้อความนะมีตอนนี้ที่เข้ามาดูก็ มี คุณแม่ผมนะครับแล้วก็มีคุณเลิฟโลมานะครับ แล้วก็มี คุณดิจัน
พี่เอาเพจพี่เอาเพจก่อนเลยจะได้จับกัน
คุณสตีฟ อ้าวแล้วไงเพจมายัง
มาแล้วมา
อ้าวมาแล้วก็เลยนั้นเข้าพิธีการเลยนะอ้าวสวัสดีด้วยนะครับเพจคุณ แจ็คมาบข่า
สวัสดีครับผม
นะครับ
มาแล้วกับการแข่งขันที่ทุกคนรอคอย
ใช่ครับ
จะจับฉลาก
แต่ก็
ฝากแชร์ก่อนฝากแชร์กันไปก่อน
แชร์กัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปก่อน
แต่ว่า
สวัสดีครับ
ใคร
เจนบดี ฝากแชร์กันไปก่อนนะครับจะได้เข้ามา ลุ้นกันว่าใครจะเจอใคร
ครับผมแต่ พูดถึงนะครับรายการนี้นะ นี่ตอนนี้เราเช็คสัญญาณภาพ
ใช่ใช่ใช่
สัญญาณเสียงนะใครที่เป็น
ใช่ใช่
แฟนเพจคุณแจ็ค
อ่า
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยรายงานด้วยว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไง
อ่า ได้ยินชัดไหมครับตอบหน่อยใครดูอยู่ได้ยินชัดไหม ได้ยินชัดไหมเอ่ย ปิดเสียงนี่ของใครปิดเสียงเลย ได้ยินไหมครับลองให้ เขามาตอบกัน จะเข้าไปดูตรงช่องไหนดีวะเนี่ย
วันนี้นะ
พูดได้เลย
วันนี้ก็มีเดี๋ยวก่อนเรารอคนมาดูนี้เราก็สัพเพเหระไปก่อนวันนี้ก็ มีคู่พิเศษ2คู่นะ คู่แรกก็เป็นศึกล้างตา
ระหว่าง
มือหนึ่งพม่า
มือหนึ่งพม่า
แจ็คพม่า
แจ็คพม่า
แต่คนที่แจ็คส่วนมากจะเก่งหมดเลยนะ
เหรอ
ครับ
อย่าพูดไป
นะจริงปะ
ไปซ้อม
พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นไงนะ
พรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้มีอะไรที่นี่
พรุ่งนี้นะครับ
ไหนๆก็ประชาสัมพันธ์ไปเลย
ไหนๆก็จะโม้แล้ว
พูดไปเลยพี่จี๊ดให้พี่จี๊ดเลย
พรุ่งนี้นะครับที่มาบข่าสนุกเกอร์นะก็จะมีบิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์ระหว่างเพราะตอนนี้คุณแจ็ค
แบบ ก่อนเปลี่ยนผ้า เพราะเราจะทำการเราต้องบอกก่อนเราจะทำการเปลี่ยนผ้า
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ
ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะครับ8ตัวนะเพื่อรองรับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ห้องวี4ตัวก็เปลี่ยนหมดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ข้างนอกแต่ก่อนที่เปลี่ยนผ้าพรุ่งนี้นะครับก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ
จัดให้
รุ่นน้องปะทะรุ่นพี่นะรับการมาเยือนของรุ่นพี่ก็คือคุณเสือทองราชาในน้ำหนัก
ครับ สนุกกา ไม่อยากจะพูดเลยกูเล่นไปได้ไงวะเนี่ย เท่าพี่เท่า
ครับผมครับ
เราก็คือในบ้านเราคิดว่าเราได้บรรยากาศได้ตัวซ้อม
ได้โต๊ะ อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะอำลาก็ มาดูก่อนว่าจะเจ็บหรือจะ ได้ค่าผ้าได้ค่าผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่บางทีอาจจะเปลี่ยนผ้าแพงก็ได้นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นะครับแล้วส่วนในวันนี้นะก็มีเรื่องของคุณตั้มซ้ายกับคุณชัยก็ล้างตา
อันนี้เล่นแข่งกันที่ไหนแข่งกันที่ไหน
ที่โต๊ะหลังไลออน
โต๊ะหลังไลออนเสียหลังไลออนนะ
ครับก็ล้างตานะก็ล้างตากันว่าวันนี้จะเป็นไงเพราะในแมตช์ที่แล้วเนี่ย ก็คุณตั้มซ้ายก็เรียบร้อยไป
เดี๋ยวคนดูประมาณ60คนเดี๋ยวเราจะเริ่มจับฉลากแล้วตอนนี้44แล้วนะ
นะครับ
ประมาณ60คน
ส่วน
ช่วยกันแชร์ไปนะ60 คนเดี๋ยวจะเริ่มจับแล้ว
จริงๆรายการ มั่มขาบซิกเล็กเนี่ยนะจริงๆแล้วนะเราจะเอาแค่แฮนดิแคปทีแรกอ่ะเอาแค่มือแบบละแวกท้องถิ่น นะครับ จุดประสงค์ที่คุณแจ็คจัดสนุกเกอร์ครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อจะพัฒนานะครับวงการสนุกเกอร์ในภูมิภาคภาคตะวันออกเนี่ยตั้งแต่ชลบุรีจนถึง
มองเข้ากล้องได้เลย
ชลบุรีจนถึงตราดเนี่ย ไม่ผมชอบมองหน้าคุณไงเวลาคุยแล้วมันได้อารมณ์มาก
อ๋ อได้ลงคุณจะจัดผมแล้วใช่ไหม
<laughs> นะครับก็จะมีความตั้งใจว่าถึงเราจะเป็นนักสนุกเกอร์ตัวเล็กๆนะครับแต่เราก็ มีความตั้งใจว่าเราอยากจะพัฒนาสนุกเกอร์เนี่ยตั้งแต่จังหวัดชลบุรี เอาตั้งแต่ภาคตะวันออกเริ่มที่สมุทรปราการป่ะ
ก็จริงๆก็อยากแบบก็ดันหมดอะเนาะเราก็อยากสนับสนุน
จนนะครับก็เอาแค่มือภูมิภาคคือ128คน
ครับใช่
แต่พอจัดไปแล้วเนี่ยก็มาเป็น step ที่2ก็คือ เอาแค่แฮนดิแคป8คน นะครับแฮนดิแคป8คน พอทำไปทำมาเหตุผลที่มันมาเกิดมาจาก open เพราะอะไรคุณแจ็ค
เหตุผลที่เกิดมาจาก open ที่เกิดมาเลยนะที่ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นโอเพนเพราะว่าทนกระแสเรียกร้องของบุคคลท่านหนึ่งไม่ได้ บุคคลท่านนั้นที่โทรไปจัดการที่ ก็คือ
<laughs> คือไม่ใช่เขาคนเดียวเขาคนเดียวไม่มีอิทธิพลกับผมหรอก
อ่ะก็หมายถึงหลายๆคน
คื
ก็ที่อยากจะมา
อพอรู้ว่ามีแฮนดิแคปถึงผู้ เลเวลที่8 นะครับเลเวลที่8ปุ๊บก็สายโทรศัพท์ก็เข้าผมเลยนะครับว่า
ครับ อ่า
หนึ่งในนั้นก็คือคุณเบียร์บางแค
อ่า
นะครับแล้วก็คุณกิ๊กพิโลก
อ่า
นะครับคือ ยื่นเลยยื่น notice กับผมว่าพี่ มันไม่ได้เกี่ยวว่าเงินรางวัลจะสูงเท่าไหร่
ไม่สนใจเลยนะเขาไม่สนใจเงินรางวัลเลยนะจริง
ไม่สนใจ คือสนใจแค่ว่าหนึ่งเป็นงานของแจ็คสองเนี่ยผมมาเป็นแม่งานเต็มตัว
อ่า
นะครับก็เลยอยากเข้าร่วมสนุก
อยากจะมากวนตีนพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้น นะครับแต่ทีเนี้ยพอ
60แล้ว
กระแสคุณกิ๊กเข้ามาเนี่ยทีเนี้ยผมก็อดรนทนไม่ไหวผมก็ประสานกับมือ top 16 ของประเทศต่างๆนานาว่าเฮ้ยจะมาไหมทุกคนคือไม่มีการปฏิเสธเลยของงานแจ็คเหรองานพี่จี๊ดเหรอก็โอเคเลยแค่ว่าคือโอเคเลยคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินรางวัลนะครับเพราะว่าเงินรางวัลรวมเราแค่
ครับ
100,000 บาท
จริงนะแทบไม่ค่อยมีใครถามรายการนี้เลยว่า
เงินรางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัลเท่าไหร่จริงๆผมพูดจริงนะขนาดเป็นรุ่นใหญ่ๆจริงๆอ่ะรุ่นใหญ่อ่ะเราเกรงใจนะ
จริงๆนะครับ
เรารู้อยู่แก่ใจแล้วเงินรางวัลมันพอดีพอดีมันไม่มากแล้วก็ไม่น้อยไปเราก็ไม่กล้าแบบว่าจะเชิญเขาหรืออะไรเขาเดี๋ยวเขาจะว่าแบบเนาะระดับเขาแล้วนะแต่เชื่อไหมไม่มีใครถามนะ
แล้ว และที่สุดนะครับวันนี้นะครับคุณแจ็ค สามารถไปเอาแจ็คหนึ่งมาได้นะ
ผมนี่ถึงกับต่อสายตรงเลยว่า
แจ็คหนึ่ง
ยังไงยังไงยังไง
แจ็คหนึ่งนะครับ
ยังไง ยังไงแจ็คสระบุรียังไงคุณจะมาไหมรายการผมขู่เลย
ตอนนี้ นะครับแจ็คหนึ่งก็อยู่ในฟอร์มที่แบบ นะก็
แล้วอาจจะมานี่แล้วอาจจะมีแมตช์อะไรประทับใจให้แฟนคลับด้วยนะ
เราไม่รู้นะเราไม่รู้
ไม่รู้แต่เขาคอยติดตามกันเอา
เราไม่รู้ เราไม่รู้เรื่องของอนาคต
แต่เราอาจจะรอติดตามกันเอา
เราไม่รู้ ครับครับ ทีนี้ ก็อย่างที่เอ่ยนะครับว่าพอมันเป็นโอเพนเนี่ยคือมือเล็กๆที่จ่ายค่าสมัครแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็จะมีสองมุมนะมุมแรกก็จะเป็น อย่างเจมเนี่ยก็จะเป็นอะไรวะมืออย่างผมแม่งแฮนดิแคป24ไปเจอกิ๊กพิโลก คือบางทีคือก็เป็นมุมคือแบบเฮ้ยไม่สนุกเลยไม่อยากลงแต่ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบประมาณ
ขอบคุณมากครับที่เขาแชร์ฮะกลุ่มขอบคุณมากครับฝากแชร์ไปด้วย
อีกมุมหนึ่งก็แบบว่าโอ้ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยตอนเนี้ยได้พบกับนักกีฬา
ระดับที่เราไม่เคยสัมผัส
คือตอนนี้คุณกิ๊กพี่โลกเนี่ย FC เยอะที่สุด
อ่า
FC เยอะที่สุดนะครับในประเทศไทยนะ
อ่าใช่
ครับฝันเอาฝันใจวัยรุ่นแล้วกัน
ขอใจมือไฟฟ้าดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันมีทั้งพี่เอฟอะไรอีกบางครั้งเขานั่นก็อีกมุมนึง
อุ้ยอย่างนั้นเขาเป็นโปรไปแล้ว
ใช่ไงผมหมายถึงไง
เป็นโปรแล้ว นะครับ
ให้เข้าใจ
ก็ในมุมบอกอุ้ยตอนนี้มีแต่คนขอมา อยากเจอเกมพี่โลกได้แต่ว่าเราจับฉลากนะ
ใช่ใช่แล้วก็อีกมุมนึงคือบางคนแบบว่ามาแข่งแล้วได้เห็นเขาแข่งสดๆด้วยได้มาขอถ่ายรูปครั้งหนึ่งเราคุณจะไปเจอเขาที่ไหนถาคุณไม่ตามไปดูหน้างานถูกไหม
ใช่ ค้รับ ครับครับ ครับ
หรือบางครั้งคุณได้แข่งกับเขา
ครับ
อยู่ดีคุณจะเดินไปขอพี่เล่นกับผมหน่อย
ไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
หรอกครับ อันนี้ขอให้เข้าใจนะครับว่าเรา มันต้องตามกระแสตามน้ำตามสังคมตามนู่นตามนี่ตามนั่น
อ่า ครับ
นะครับ
เพราะเราไม่ได้จัดแค่รายการเดียวเราอาจจะมีต่อเนื่องอนาคตไปขยับขยายกันไป
คือ ครับก็ ส่วนตอนนี้ผู้เล่นทั้งหมด
52
252ขาด4ท่านนะครับตอนเนี้ย
อ่า
ในใบเนี่ยในกล่องเนี่ย ผมเขียนใบไว้4ท่าน
อ่า
นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาลงผมจะเสียบให้เลย
เสียบให้แต่ก็ถ้า4คนมาเราจะรอพร้อมกันแล้วจับฉลากลงคุณจะได้ไม่ต้องไประบุว่าจะเจอใคร วัดดวงกัน
จะไม่ ต้องจับนะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่บอกว่า
ผมขอคนนี้ไม่เอาไม่เอาเราความชัดเจน
ไม่ได้นะครับคือแต่จริงๆแล้วตามกติกาสากลเนี่ยถ้าจับมาแล้วได้บายคือได้บายนะแต่อันเนี้ยเราแจ้งก่อนจะจับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากให้มันเต็มเพราะว่าการจัดแข่งขันเนี่ยผมขอเรียนเลยครับงานยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยขาดทุนมากเท่านั้นนะครับ
ครับ
คือพอจับแล้วงานใหญ่เนี่ยผมก็บอกว่าแจ็คว่าแจ็ค เราขาดทุนนะอะไรเงี้ยใช่ป่ะ เราไม่ได้นะบอกไม่เป็นไรพี่ผมรับได้ ผมอยากทำอะไรเงี้ยผมก็โอเค นะครับแต่ทีนี้ก็คืออย่างที่อธิบายว่า ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับคือเราไม่ได้ออกตัวนะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยคนเราทำอะไรต้องมีผิด
ใช่ใช่
นะครับผิดพลาดประการอะไรเนี่ย
ก็คิดว่าอย่านี่กันเลยเนาะ
เรากราบขออภัยนะอาจารย์นะเรากราบขออภัยตรงนี้นะครับว่าถ้า เราก็ตั้งแต่เริ่มงานมาเนี่ยเราก็
เต็มที่แล้ว
เนี่ยมีทีมงานแค่นี้อย่างที่เห็นนะครับ นี่เราก็ ขอความขออภัยเลย
นะ แต่ผมมองว่าทุกคนที่มาแข่งอ่ะเข้าใจกันมันก็มีบ้างนะอาจจะไม่ถูกใจคุณอะไรแต่อยากให้มองว่ามันเป็นมาเจอการ meeting งานเจอกันพี่น้องอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมคนในวงการนะ
คนในวงการมา เราเข้าสู่ไอ้นี่เลยดีกว่า
แล้วทีนี้ คุยเรื่องกติกาก่อน
ว่าไป
ในกรณีที่ แฮนดิแคปตั้งไปแล้วนะครับ จะไม่มีการถอดถอน ถือว่าเป็นความผิดพลาดของผม
ก็คือเอาตามผู้จัดเลย
นะครับ
เปิดไลน์ปุ๊บก้มดูปั๊บ
คือเป็นความผิดพลาดของผมนะครับถือว่าเป็นความผิดพลาดของผมนะครับผมไม่โยนให้คุณแจ็คเพราะว่ารายการนี้คุณแจ็คเขายกหน้าที่ผมคนเดียวนะครับ
มอบอภิสิทธิ์ให้เลยใหญ่สุด
ผม ทีนี้ผมก็ขออภัยกราบขอโทษเลยละกันเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ ตั้งแฮนดิแคปไปแล้วแล้วผมมาแก้ได้ผมถือว่างานมันเสีย
อ่าครับ
ถือว่าตรงนี้เป็นการผิดพลาดของผมผมขออภัยก่อน
อ่า
สองนะครับ ทีมไหนที่มาด้วยกัน จับแล้วเจอเองในรอบแรก
อ่า
เราจับใหม่
โอเคชัดเจนอย่างนี้ชัดเจนนะ
นะครับแต่ในรอบสองเนี่ยในก้างปลาที่เราตั้งแล้วเนี่ย
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เจอกันตามระบบนะตามเวลา
ใช่ ตามเวลาด้วย
ตามกติกานะครับ
ตามกติกา
ของเรา ไม่มีแบบว่าแข่งเที่ยงแล้วคุณจะ มาเจอกันก่อนแล้วขอแข่งไม่มีนะครับ
ไม่ได้แข่งเป็นรอบเป็นเวลา
แข่งไปรอบ แข่งไปรอบแข่งเวลาตามเวลานะครับส่วนคู่ไหนไม่จบตามเวลา
ส่วนแล้วถ้าคู่ไหนมันไม่จบตามเวลา
เรามีโต๊ะสำรองครับ
คุณเข้าห้องเชือดเลยไปตัดสินกันอ๋อ
ห้อง นะครับซึ่งบางคนก็บอกอุ้ยแข่งขันโต๊ะ4ตัวจะพอไหมมาบขามีโต๊ะ8ตัว นะครับมีโต๊ะ8ตัว
เราจะทำให้เป็นเวลาเป็นเวลานะ
นะครับทำให้เป็นระบบนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าท่านที่มาร่วมงานเนี่ยท่านได้มาร่วมงานแข่งขันจริงๆนะครับท่าน
ใช่ทำให้เป็นระบบ แข่ง แป๊บนึงนะเขาถามว่าแข่งเมื่อไหร่แข่งวันที่24นี้นะครับคุณเอ็ดดี้นะ ผมอยากเจอกิ๊กจะขอถ่ายรูปได้เลยอย่างพี่กิ๊กอย่างพวกนักกีฬามาขอเขาถ่ายรูปได้เลยเขาไม่ยิงหรอกขอแค่กล้ามา
ครับ เขา คงไม่แอคอาร์สมาร์ทดอนนะฮะ
ใช่โอ้ยผมบอกเลยพวก ถ้าใครได้สัมผัสนะเข้าถึงทุกคนแหละ
ครับ
อ่ะว่าไป
ทีนี้ ก็เรื่องของ การแต่งกาย คือเราคือเราให้
เอาแบบขอให้ชัดเจนเลย
เราเป็นผู้จัดเราก็บอกท่านก็ให้เกียรติตัวท่านก่อนเพราะท่านเป็นนักกีฬา
อ่าถูกต้อง
ท่านจะใส่กางเกงวอร์มอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เป็น
ขอเป็นเกงขายาวนะเกงขายาว
รองเท้าหุ้มส้น
ถูกต้อง
แล้วก็มารับเสื้อจากเรา
ขอให้แบบว่าเนาะอย่างว่าอย่างที่พี่บอกให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติทางผู้จัด
อย่าเป็นรองเท้าแตะ นะครับอย่าเป็นรองเท้าแตะอย่าเป็นกางเกงขาสั้นเพราะว่าถ้าท่านมาแล้วเนี่ย
แล้วถ้าอยู่ดีเขาแบ่งเขาเตะมาพี่จะตัดสินยังไง
คือในเมื่อวันนี้เราชัดเจนขนาดนี้ยังมาอีกเราถ้าไม่มีแบบข้อยกเว้นเช่นอย่างเช่นตุ้มจันเนี่ยตุ้มจันเป็นโรคเกาต์
อ่า อย่างนั้นมันมีกรณีแบบว่า
คือขาเขาจะมีปูดมีอะไรเงี้ยแต่
หรือคุณมีแผลแล้วทำแผลมาอะไรงั้น
อย่างนี้เราพอว่าแต่ว่าถ้าปกติทั่วไปเราก็คือทั้งนะครับ
ให้ชัดเจนเนาะโอเค
นะครับเรื่องของมาสายอันนี้ปรึกษาเจ้าของงานเลยนะครับปรึกษาเจ้าของงานเลยว่าเรื่องของมาสาย
ฝากแชร์ด้วย
เรื่องของเวลา เราจะเอา10 นาทีหรือ15 นาที
เฮ้ยพี่ผมยกหน้าที่พี่แล้วพี่บอกได้เลย
เนื่องจากรายการคนมันเยอะนะครับผมอยากให้เป็น10 นาทีนะครับ
อ่า
10 นาทีผมปรับ1เฟรม
10นะ อ๋อถ้ามาช้า10 นาที
ปรับ1เฟรม
ปรับเลย1เฟรม
20 นาที2เฟรม30 นาทีนะครับผมปรับแพ้ในแมตช์นั้นเลย
ปรับแพ้ทันทีเลยถ้าใครครึ่งชั่วโมง
คือจะมาอย่างเงี้ยท่านต้องรู้แล้วนักกีฬาต้องรู้แล้วว่าแข่งกี่โมงนู่นนี่นั่นการเตรียมตัวอะไรต่างๆนะ
แล้วอย่างเงี้ยมันจะลีดไปได้สมมติคุณแข่ง10 โมง คุณแข่ง10 โมง 10 โมง 11 นาที
ก็โดนเฟรมอีกแล้ว
โดนเป็นเงินแต่ถ้าคุณมา10มาถึง10 โมง 9 นาที
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ไม่เป็นไรยังรอดยังรอดอยู่
คือคุยแบบคือเราจะมีรันเวลาให้ชัดเจนเลยนาทีนึงก็มีความหมาย
ครับแล้วถ้าเกิดมาช้า2คนปรับทั้งคู่นะ
ฝั่งทั้งคู่เลย
ปรับทั้งคู่เลย
โอเค
นะครับอ่ะเราจะเริ่มกันเลยนะครับเพราะว่าจริงจริงๆนะหมายก็
มาลุ้นกันเลยนะ ฝากแชร์ด้วย
หมายกำหนดการเนี่ยหมายกำหนดการเนี่ยมัน2 ทุ่มแต่ว่าเราเซตระบบนู่นนี่นะครับเราก็เลทไปอ่ะ
อันนี้
หมายเลขที่ คู่ที่1นะครับคู่ที่1
คู่ที่หนึ่งหมายเลขช่องว่าใครอะไร
ช่องที่1
ช่องที่หนึ่งใครจะเจอใครเอาแล้วครับถึงนาทีตื่นเต้นแล้วฝากแชร์กันไป มาลุ้นกันนะผู้เข้าแข่งขัน
84
ใครอยากเจอใครไปฟรีผมจับมาคนแรกก่อนใช่ไหม
84 คุณจับมาชื่อหนึ่ง คู่ที่1 84เลข 84
ผมจับเลยนะผมคนอยู่นี่นะ จับเลยนะ
84
ปึ๊บ
ชื่อ
ถังระยอง
ถังระยอง
ถังระยองให้เจ
แฮนดิแคปที่ไหนแฮนดิแคปที่ไหน
16
คุณวางไว้เลยคุณวางไว้เลยคุณวางไว้เลยเนี่ยคุณวางไว้เลยถังระยอง
ถังระยอง
นะครับด้วยเนื่องจากกล้องดูไกลอยู่ไกลนะ
แต่ทุกอย่างชัดเจน
ชัดเจนนะครับ
ทุกอย่างชัดเจนนะ
84ผมยังใส่เข้าไปอีก
ทำไม
อ้าวเขาต้องมีคู่ไง
อ๋อ
เข้าใจป่ะเขาจะเป็นข้างไม่ได้ก็ต้องเป็นคู่
อ๋อไม่ได้จับคู่แบบพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อันนี้ฝ่ายเทคนิค
ไม่เอาจับไปหรอก
ฝ่ายเทคนิคเขาคือเราทำงานกันง่ายนะครับแบบนี้
ขอบคุณครับ FC แจ็คข้อขาขอบคุณครับ
นะครับอันนี้คนจะจ่านะ
เบิร์ด
คนที่สอง คนที่สองนะครับเป็น
หมายเลข
75
75ผมจับเลยนะ
จับชื่อมา
น่าใช้เวลาหน่อยนะลุ้นกันนะ เบียร์แบ็คพู
เบียร์แบ็คพูนะครับ
เบียร์แบ็คพูฮันดิแคป18เลยนะ
ครับวางชื่อไว้
โอ้โหจริงๆอ่ะเขาอ่ะประมาณ4